ชี้เป้า 3 หุ้น Rockstar เดือนกรกฎาคมน่าเก็บเข้าพอร์ตนะคะ ก็มองว่าตัวของไทยออยล์นะคะ ก็เป็นหนึ่งในนั้นที่น่าสนใจนะคะ ราคาหุ้นเนี่ยมีการปรับตัวขึ้นมาตามราคาน้ำมันดิบนะคะ ก็คือตัวเบนซ์นะคะที่จ่อบริเวณใกล้เคียงกับ 90 เหรียญแล้วนะคะสำหรับไทยออยล์ก็มีแนวต้านอยู่ที่บริเวณ 56 บาท ทะลุผ่านไปได้เปิด upside นะคะ ในทางพื้นฐาน Fair Value อยู่ที่ 59 บาทนะคะ ตัวถัดมานะคะก็จะเป็นตัวของ CBG นะคะ ซึ่งในตัวของ CBG เองเนี่ยนะคะก็จะพบได้ว่ากรอบราคาเนี่ยกำลังทยอยปรับตัวขึ้นนะคะ ถ้าทะลุผ่าน 70 บาทได้ก็จะเปิด upside นะคะ Fair Value ทางพื้นฐานอยู่ที่ 83 บาทนะคะ ตัวสุดท้ายนะคะตัว BBL นะคะถ้ามองกันนะคะในรูปแบบของราคาเนี่ยนะคะก็เรียกว่า downside อยู่ในกรอบจำกัดแล้วนะคะ มองว่าถ้าข้าม 135 ไปทางเทคนิคนั้นสัญญาณดีนะคะ ในขณะที่พื้นฐานนะคะก็ให้ Fair Value ไว้นะคะที่บริเวณ 175 บาทนะคะ ก็จะมีด้วยกัน 3 ตัวค่ะ ไทยออยล์ CBG แล้วก็ตัวของ BBL ค่ะ